มาครับ วันนี้มาตัดทดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ ต้นนี้ฟอร์มปะการังนะครับ ทดแป๊บเดียวก็สวยนะครับ ถ้าไม้ฟอร์มแบบนี้นะฮะ กดกิ่งด้านล่างออกเลยนะฮะอันดับแรก นะฮะกิ่งยาวครับกิ่งยาว เราจะทำให้มันกิ่งสั้นคอมแพคนะฮะแล้วก็ให้มันแตกพุ่มใหม่ นะฮะ ตัดทดเลยครับทุกท่านครับตัดทดเลย เนี่ยหลายท่านที่เริ่มปลูกชวนชมใหม่นะครับก็ บอกว่าชวนชมนะครับไม่แตกพุ่มนะครับแล้วก็กิ่งน้อยนะครับแล้วก็ช่องว่างระหว่างกิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันแล้วก็ มันดูไม่สวยนะครับดังนั้นนะชวนชมนะถ้าอยากสวยต้องตัดทดนะผมแนะนำเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเขาก็แตกกิ่งมาใหม่นะครับ อันนี้สำหรับท่านที่เพิ่งปลูกชวนชมนะครับผมก็ แนะนำให้ ลองฝึกตัดแต่งดูนะครับสวยแน่นอนครับสวยแน่นอน เมื่อก่อนที่ผมเริ่มปลูก เลี้ยงชวนชมใหม่ๆนะผมก็ไม่กล้าตัดทดนะ สงสารต้นไม้นะครับกลัวมันจะเน่ากลัว มันจะไม่แตกกิ่งอย่างเงี้ยนะครับ ตอนเริ่มปลูกใหม่ๆเลยนะครับคราวนี้ก็ พี่ๆแนะนำนะครับในวงการ คนที่เลี้ยงชวนชมนะก็แบ่งปันนะครับแชร์ความรู้ ในการปลูกไม้นะครับ ก็ทำให้เรานะเลี้ยงชวนชมได้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม้ทุกต้นนะครับผมตัดทดทุกต้นเลยนะครับไม่มีต้นไหนที่ไม่ตัดทดนะครับ ดูฮะ เสร็จเรียบร้อยครับต้นนี้เท่านี้ก็สวยแล้วนะครับทุกท่านดูนะฮะ สวยไหมครับสวยไหม นี่เลยนะฮะดูฮะหลังจากตัดทดนะฮะ ต้นนี้คงจะสวยมากๆเลยนะครับกิ่งปะการังผมชอบมากๆไม่ต้องแต่งอะไรเยอะครับแค่ตัดทดนะฮะ แล้วก็ปล่อยเขาเลยนะครับกิ่งยิบๆแบบนี้เลยนะดู นี่เลยนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับถ้าท่านใดอยากได้ฟอร์มไม้ที่แน่นๆนะครับพุ่มแน่นกว่าเดิมนะครับ ใช้วิธีการตัดทดนะครับทำให้เขากิ่งนะฮะแตกจาก1เป็น2จาก2เป็น4อย่างนี้นะฮะ กิ่งเยอะแน่นอนนะครับนี่เลยนะฮะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็ฝากทุกท่านนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวนชมคุณต๋อง Channel ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ